และเราก็ถือว่าทรัพย์สินส่วนนั้นมันเป็นของเรา ท่านจะพิจารณาเห็นว่าต้องอาบัติเสมอกันคือนิสกีปาจิตตี อันนี้พระบางท่านเวลาที่เขาถวายไม่รับ เองแต่ว่าให้ลูกศิษย์รับไม่มอบไว้กับลูกศิษย์ เพราะว่าใส่ย่ามเถอะไม่ยอมรับมือไม่รับ อันนี้ท่านทั้งหลายได้ฟังแล้วเห็นว่ามันพ้นไหม เห็นว่ามันพ้นหรือไม่พ้น มันพ้นตรงไหนกัน รับเองก็ดี ให้คนอื่นรับก็ดี หรือว่าคนอื่นที่เราเก็บไว้เพื่อเราที่เรียกกันว่าไวยาวัจกร แต่เรามีความรู้สึกว่าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านั้นมันเป็นทรัพย์ของเรา กาบัตินิสกีปาจิตตี นี่ที่ผมย้ำไม่มากมากก็เพราะว่าความเข้าใจผิดของปวงชนพระมีมาก ถ้าตนเองไม่รับเงิน แล้วต่อหน้าคนไม่รับ รับหลังคนรับหยิบ แล้วต่อหน้าคนไม่รับรับหลังคนไม่รับ คนอื่นเก็บเขาไว้ให้ก็รู้ว่านั่นเงินของเรามีจำนวนเท่านั้นเท่านี้ จิตใจยังผูกพันอยู่ไม่ได้พ้นโทษไปเลย ถ้าในเมื่อมันไม่พ้นโทษแล้วก็นี่ตามความรู้สึกของผม แล้วว่าครูบาอาจารย์หลายท่านด้วยกันในสมัยโบราณ ผมเรียกว่าโบราณเพราะว่าเวลาการผ่านมาประมาณ40 ปีเศษ ในสมัยที่ผมบวชใหม่ๆที่พูดนี้เป็นพูดวันที่17 กันยายน 2518 ผมบวชผ่านเวลาการผ่านมาได้40 ปีเศษ ถอยหลังไป40 ปีผมเรียกว่าโบราณคือมันเก่าแล้วคนสมัยนั้นหัวยังเก่าอยู่ ท่านบอกว่าการที่เราไม่รับต่อหน้าคน แต่ว่าให้คนอื่นรับ หรือว่าคนอื่นรับไปแล้วเขาเก็บไว้เพื่อตนยินดีอยู่ ถ้าเราไม่ยอมรับ จิตคิดว่าเรามีความดีที่ไม่รับเงิน ท่านบอกว่าคนที่มีอารมณ์อย่างนั้นมีกิเลสหนาแน่นที่สุด เพราะว่าเป็นการหลอกลวงชาวบ้านเขาทำตนเป็นคนดีแต่ความดีความจริงไม่ได้ดีตามนั้น จิตใจกลับเลวทรามกับท่านผู้รับเองให้ชาวบ้านเขารู้ ไหนๆเราจะรับแล้วเราก็ยอมรับเสียต่อหน้าชาวบ้าน เพราะว่าชาวบ้านเขาจะได้ทราบว่าพระองค์นี้รับเงิน แม้เมื่อว่าเขารู้ว่าเรารับเงิน เขาจะนิยมเราหรือไม่นิยมเป็นเรื่องของเขาเราไม่เกี่ยว เราเปิดเผยให้เขารู้เลยดีกว่าว่าเรารับเงินรับทอง แต่หากว่าเราไม่รับต่อหน้าชาวบ้าน แต่ว่าภายหลังเราเก็บเองและบุคคลอื่นเก็บแล้วก็ทราบว่าเงินของเราเรามีอยู่ เงินและทองของเรามีอยู่เราถือสิทธิ์อยู่ยินดีในเงินและทองนั้น ถ้าจะว่าเขาทราบทีหลังเราจะเสียสองชั้น คือเสียหน้าในการหลอกลวงชาวบ้านแล้วก็ต้องโทษตามที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ ดังนั้นการที่เรารับเงินและทองเอง แต่ถ้าว่าจงอย่ายินดีในเงินและทองนั้นว่าเป็นทรัพย์สินของเราโดยเฉพาะ พึงทำใจของเราให้มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเวลานี้เราเป็นสากยบุตรพุทธชินโนรส เป็นลูกของพระพุทธเจ้าเงินและทองที่เขาจะถวายเราเขาก็ถวายเราในฐานะที่เราเป็นพระ ในเวลาที่เขาถวายเขาก็บอกว่าใช้ตามสมควรจะสมณะบริโภค คือเราต้องคิดไว้เสมอว่าเงินทองทั้งหลายเหล่านี้เราจะใช้บำรุงตัวเราเองตามความจำเป็น ถ้าเหลือนอกจากนั้นเราจะเงินจำนวนนี้ไปสร้างบุญสร้างกุศลให้เป็นประโยชน์กับบรรดาสาธารณชนเป็นส่วนสาธารณะ ที่เรียกว่าแม้จะก่อสร้างถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนา และสร้างสิ่งตามความจำเป็นเพื่อความสะดวกของบรรดานักบวชทั้งหลายหรือว่านักบุญทั้งหลาย อย่างนี้จิตใจของเราไม่ยึดถือว่าเงินนี้มันเป็นของเราโดยเฉพาะ ถือว่าเป็นเงินของพระพุทธศาสนาเป็นเงินของพระเขาถวายพระ ถ้าเราไม่บวชไม่มีใครเขาให้ จะไปเอาเงินได้จากเขาบางทีต้องมีโฉนดที่ดินไปให้เขารับไปรับรอง ดีไม่ดีเขาก็ไม่ยอมให้ มีทำใจของเราให้สบายแบบนี้จงอย่าติดในลาภอย่าติดในเงินและทอง อย่างนี้ผมถือว่าเราทนหน้าด้านแต่ว่าใจของเราไม่ด้าน ยอมรับ ต่อหน้าชาวบ้านเพื่อเป็นการประกาศความจริงว่าเรามีความจำเป็นจะต้องใช้ ที่ขาบทนี้และบรรดาเพื่อนพระธรรมิกาทั้งหลาย ตามความเข้าใจของผม ผมคิดว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบ ว่าต่อไปเบื้องหน้าคนที่จะพนอพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา เหมือนในสมัยที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ไม่มี องค์สมเด็จพระจินสีจึงได้ทรงมีพระพุทธฎีกาตรัสในสมัยก่อนหน้าพระปรินิพพาน เมื่ออนันทะดูก่อนอานนท์เมื่อตถาคตปรินิพพานไปแล้ว สิกขาบทบางสิกขาบทซึ่งไม่ใหญ่โตนัก แต่ว่าไม่เหมาะกับกาลสมัย ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายใจเห็นว่าไม่สมควรจะเพิกถอนเสียก็ได้ นี่เป็นพระพุทธประสงค์ขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา แต่ว่าในเมื่อเป็นคำดำรัสขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใครที่ไหนจะยอมเพิกถอนก็มีความเคารพต่อพระองค์ เราสู้เอาหน้าทนทำหน้าด้านแต่ใจสะอาดดีกว่า ดีกว่าต่อหน้าคนไม่รักแต่รับหลังรู้ค่าของเงินรู้ค่าของทอง รู้จักใช้เงินและทองให้เป็นประโยชน์ส่วนตนและเป็นประโยชน์ส่วนรวมอย่างนี้เขาเรียกว่าหน้าดีแต่ใจด้าน ขอให้ท่านทั้งหลายเลือกเอาอย่างหนึ่ง จะยอมหน้าด้านแต่ว่าใจดี หรือจะเอาหน้าดีแต่ใจด้านกัน ท่านทั้งหลายจงอย่าลืมว่าถ้าเราตายไปแล้ว ร่างกายคือหน้าก็ดีตัวก็ดีมันไม่ได้ไปกับเราด้วย ส่วนที่จะไปจริงๆก็คือใจ แต่ไปเสวยความสุขและความทุกข์มันก็อยู่ที่ใจ หน้าด้านแต่ใจดีแสดงว่าใจสะอาด หน้าดีแต่ใจด้านแสดงว่าหน้าสะอาดแต่ว่าใจเสียใจสกปรก อันนี้ถ้าใจของเราสกปรกเวลาเราตายไปเราก็เอาความสกปรกไปส่วนที่สกปรกชาวสวรรค์เขาไม่ชอบ ชาวสวรรค์เขาต้องการความสะอาด เราอยู่ไม่ได้คนสกปรกต้องไปอยู่ในอบายภูมิทั้งสี่ คือในนรกหรือเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน ที่เขาบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลายพากันวินิจฉัยตามนี้แล้วก็เลือกปฏิบัติเอาแต่สำหรับผมไม่ยอมรับเพราะผมหน้าด้านแน่ ในเรื่องการรับเงินรับทอง ในใจของผมผมไม่ยอมด้านในเรื่องนี้เพราะว่าผมไม่ยอมเอาเงินทองที่เขามาถวายไปทำเป็นประโยชน์ส่วนตน ซื้อไร่ซื้อนาซื้อบ้านให้เขาเช่าอะไรพวกนี้ผมไม่มีออกเงินให้กู้ผมไม่มี ได้มาเท่าไรเหลือกินเหลือใช้สร้างถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนาและให้ความสะดวกกับบรรดานักบุญทั้งหลาย อย่างนี้ผมยอมหน้าเสียแต่รักษากำลังใจของผม ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ยกย่องตัวเองพูดตามความเป็นจริงครูบาอาจารย์ท่านก็ปฏิบัติมาแบบนี้ เมื่อสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันหลีกเลี่ยงกันไม่ได้ แล้วทำไมเราจึงจะมาทำหน้าดีใจเสียเป็นเพื่อประโยชน์อะไร พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่ามโนปุพพังคมาธัมมามโนเสฏฐามโนวยา